สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
โอ้โห
รอคอยนะเสียงนี้นะ คอยยังไงผมก็ไม่กลับมาหรอกนะ ผมเชื่อว่าทุกคนคิดถึงผม อยากให้ผมกลับมา แล้วยังไง เป็นยังไง บ้านเมือง สงบไหม เห็นไหมล่ะ ซื้อรถถังมาทำไม
โอ้
เห็นหรือยัง ผมซื้อเรือดำน้ำมาทำไม
ท่านซื้อมาทำไมครับเออ
อ่ะซื้อมาทำไม
อ้าว ก็ไม่รู้เหรอ
ซื้อมาก็เห็นไหมยิงกันตุ้มๆตั้มๆเออ
อ่า
รถถัง ยิงทั้งคันไหม ไม่ ไม่มี แต่ลดลงองค์กร ให้กับลูกน้องประชาชนเนี่ย พอผมพูดปุ๊บ กล้องมาปั๊บ
พออยู่นอกเฟรม
อย่าถ่ายนะเอาลงเอาลงลง มันมันไม่ดี นะ
เดี๋ยวสมมติว่าเดี๋ยวสมัยหน้าถ้าท่านจะหาเสียงท่านหาเสียงกันเลยครับท่านอยากจะทำอะไรบ้างโครงการท่าน
อ่ะ
ครับท่าน
แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเนี่ย ผมก็ต้องทำ
ทำอะไรวะ
เรื่องราวต่างๆนะ เห็นลบกันหรือยังอ่ะ กับอะไรกับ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 ระเบิดกับอะไรอ่ะนะ แต่เราต้องมีต้องมีกับข้าว เรามีกับข้าวเรามีตลาดเนี่ยเห็นไหม ตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อย มีกับข้าวมีกับอร่อย
อ่า
เราจะเอากับอร่อยเนี่ย ไปวางกับระเบิด
โอ้
เรื่องราวต่างๆของกับข้าวอ่ะ เชิญยิ้มเชิญอร่อย เขาบอกว่าอร่อยมากมายเหลือเกิน
อาจารย์ยอดฮะ
อะไร
เชิญคุยกับท่านนายกครับผม ยืนคุยกัน
นายกเอ้ย ประชาชนเขาเรียกร้อง อยากให้ท่านกลับมา อ๋อ
แล้วยังไง ยอดเป็นไง ยอดก็อยู่ของยอดไง ผมผมกลับมาแต่ตอนผมอยู่ก็ไล่กัน ผมอยู่ไล่กัน ไหน ใครอยากให้ผมกลับมาขอเสียงหน่อย อ่า
โอ้โห
เงียบเหมือนเดิม
ดีจังนะ
ได้
ท่านท่านนายกครับ
เดี๋ยวผม ผมก็นอน
พี่ติ๊กชิโร่มีคำถามครับ
อ่ามีคำถาม
ถามอะไรติ๊กชิโร่
ผมอยากทำทำนายก คุณเซนยังอยู่
โอ้ย ประยุทธ์
เวน เออ
ไอ้เหี้ยเหนื่อยจริงว่ะ
เอาเป็นโชว์เดี่ยวไง
อาโชว์
ไม่ใช่มันเดี่ยวมัน
ทำไมอะทำไม
มึงก็แบ่งบ้างไอ้ไอ้คนเล่นก็เล่นที่ผายเลย
เอาพี่รับเชิญไงวันนี้วันสุดท้าย
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย มายืนหายใจแล้วก็แบ่งตังค์เท่ากูเนี่ย
หาพี่ตูนไปแล้วเมื่อกี้
อะไรนะ
หาพี่ตูนไปแล้ว
มึงมาหาอะไรเหี้ยพ่อกูยังนั่ง อะไรเนี่ย มึงถามดิเหี้ยเขามาดูตลกแล้วเขามาตกปลาเนี่ย
ชุดเขาเขาชอบใส่อย่างนี้
เพราะ เออโอ้ไอ้เหี้ยมึงต้องต้องขำกูสักมุกแล้ววะ
เอามาสิเอามางัดขึ้นมาเลยพี่มายังมีเวลามีเวลา
ดูนาฬิกาก่อน
เออดูเวลาดูเวลา
อีก
ไม่สนอะไม่ทันเพื่อนก็ไม่เป็นไรกู
เออไม่เป็นไร
เอาเลยเอายังไง
งัดมางัดมา
เชียงใหม่อยุธยาไม่เป็นไร
เออ
บ้านอยู่อยุธยาเอาละ
มา
มาเอาละเอาละ
เดี๋ยวอะไร เอาอะไรเอาอะไร
เห็นไม้นี้ต้องตลกแล้วล่ะ
ตลกอะไรไม้ธรรมดาบ้าป่ะ
เดี๋ยวนะ ไม้นี่กูไม่เห็นตลกเลยนะ
เออ
ไม้นี้ตลก
ตลกยังไง
เอ้า ถ้าถือไม้เนี้ยมันจะมีคำคำถามทันที
ต้องถามเกี่ยวอะไร
เอ้า เชื่อไหมว่าตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ย มีอำเภออยู่บนตั้งแต่หัวจดเท้า
ไม่มีหรอก
มี
ไม่มี
มี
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 อะไรบ้าง
นี่ไงสี่คิ้ว สี่คิ้ว
เออว่าฮาว่ะเฮ้ย
ก็แค่นั้นแหละ
เห็นไหมไม้ตลกเอาแล้ว
เออว่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ก็มีแค่อย่างเดียว
เออ
ต่ำกว่าสี่คิ้ว
ไม่มีแล้ว
มี
อะไร
ตาคี นี่ไงตาคี
หมดแล้วหมด
หมดต่ำกว่าตาคี
ไม่มี
มี
อะไร
นี่ไง จมูกนี่สูงเนิน
โอ้
หมด
เรื่องนี้นี่เดี๋ยวนะนี่
หมดแล้ว
ข้างล่างของเรือนนี้
ไม่มี
นี่
ไม่มี
นี่ปากช่อง
เอาบ้าง
ต่ำกว่าปากช่อง
ไม่มี
นี่
อะไร
คอลาด
เป็นไงเออเฮ้ยไอ้ที่เขาเรียกโคราช
ต่ำกว่าคอลาด
ไม่มี
นี่พระธาตุพนม
อะไร ธาตุพนม
ต่ำกว่าพระธาตุพนม
พระธาตุพนมไม่มี
วังสะพุง
ต่ำกว่าวังสะพุง
ไม่มี
มี
อะไร
ชุมพวง นี่มาเป็นพวง
ใกล้ๆชุมพวง
ไม่มี
นี่
อะไร
หนองยาใส
โอ้โหมาเป็นพุ่ม
หมดแล้ว
อยู่ข้างๆหนองหญ้าไซ
ไม่มี
มี
อะไร
สองพี่น้อง มาเป็นลูก
อยู่กับสองพี่น้อง
ไม่มีแล้ว
นี่
อะไร
สากเหล็กนี่ข้างล่างสากเหล็ก
ไม่มี
ห้วยขาแข้ง
อย อยู่บนขาแข้ง
ไม่มี
มี
อะไร
สังคังบุรี
มีแต่สังฆะ
เขามีแต่สังขบุรี
กูขับรถเร็วกูอ่านไม่ทัน
เวรเลย น่าสนุกว่ะ
เฮ้ย
เล่นด้วยเล่นด้วย
กูเลิก
เล่นก่อนที่
อะไร
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
อ้าวมาเล่น
อ่า
เล่นเลย
กูตีมึงกี่ที
สิบที
อ่ะถูก
ทำไมมึงโง่จังวะ
กูได้กำไรแค่เก้าที จะได้
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดปลาวาฬ
ผิดปลาจีนบุรี อะไรใหญ่กว่าปลาจีนบุรี
ปลาจีนบุรี
ปารีส อะไรใหญ่กว่าปารีส
ปลา ปลานี่
ปารีสชุบแป้งทอด อะไรใหญ่กว่าปารีสชุบแป้งทอด
อากระทะทอดปารีส
รถขนกระทะ อะไรใหญ่กว่ารถขนกระทะ
อาลานจอดรถขนกระทะ
ผ้าคลุมลาน อะไรอยู่กับผ้าคลุมลาน
อาผ้าคลุมลานอีกทีหนึ่ง
ลานคลุมผ้า อะไรอยู่กับลานคลุมผ้า
เอาเป็นเอารถมาคลุมลาน
ลานคลุมผ้าชุบแป้งทอด
โอ้โห
ผิดด้านไอ้ท็อป
โอ้นี่เป็นเรื่องหัว
ไอ้ผมเล่นบ้างดิผมเล่นบ้าง
มามามา
ดีดี
ถ้าเป็นเสียง เสียงอะไร
เสียง แมว
เสียงผม เสียง
มึงไม่ฟังมันเมื่อกี้
เสียงอะไร
เสียงมึง
เสียงแมว
เสียงมึงเสียงแมว
จะถามว่าตัวผู้ตัวเมีย
เออให้เสียงที่
วิ่งให้ต่อเลย
ต่อเลยต่อเลย
ผมจะเนี่ยเนี่ยพี่ดูนะ ผมจะนั่งหรือผมจะยืน
อ้าวอ้าวมึงมึงมึงจะยืน
ผมจะนั่ง เอาเอาดู พี่ดูผมนะ
เอาดูอยู่
อันนี้แหละอันนี้แหละ
แม่งเดาไม่ถูกว่ะ
ผมจะนั่งหรือผมจะยืน
แม่งต้องนั่งแน่นอน
ผมจะยืน
เดาผิดแล้ว
ดูดีๆพี่ดูดี
เดาผิดแล้ว
อะไรนะเนี่ยนะดูดีๆผมจะนั่งหรือผมจะยืน
เออ มึงมึง จะจะยืน
ผมจะนั่ง
อ่ะ ไอ้เหี้ยเราไม่ดู
เดี๋ยวนะ ขอโทษนะครับตลกฝึกหัดนะครับ ช่วยหากันสักหน่อย
เล่นเป็นตลกอนุบาลเลยไอเวน
นะครับ ตลกฝึกเล่นนะครับพ่อแม่พี่น้องมันยังกระทบกระเทือน
ตะกุกตะกักเลยบอก
ไอ้เหี้ยเลย
เลยขัดตอน
ก็ได้แมวมันก็จบแล้ว
ขัดตอนมันยืนเลยเหี้ย มึงมาขัดน้องมัน
เฮ้ยขับมันทำเนี่ยงงมันเนี่ย
บางคนถามว่ามันเจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บอย่างพวกนี้มันไม่เจ็บนะครับมันเป็นไม้ไม้ตลก
เออ ใช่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 
เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะดังเฉยๆน้องๆลูกอย่าเอาไปทำตามนะลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะไปตีกันไม่ได้นะเอาไปตีกันไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันต้องมีวิธีตี
นี่ยังไง
อย่างเงี้ย
กระทบกระทบเนี้ย
อันเนี้ย เราเราจะลงทั้งมือไม่ได้เห็นไหมฮะ นะ
อ๋อ
มันจะดังเฉยๆอ่ะลองไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กลองลองลองลูกเออเออเออเนี่ยนักเรียนเนี่ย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 เป็นเป็นเป็นวัยน่าเรียนรู้
เออลองลอง อ่ามันไม่เจ็บ อ่า
เป็นวัยน่าเรียนรู้ลอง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 เอออ่ะ จะได้ เขาเรียกว่าฝึกวิชาไปในตัว
ถูกต้องเด็กเขาดูตลกอยู่แล้ว
พี่นี่ก็มาจาก comedian
อ่า
เนี่ยเนี่ยพี่ๆหลายๆคนเนี่ยมาจาก comedian อ่า
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ลอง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 ฝึกลองอ่ะลองลอง ลองลอง เดี๋ยวดิเดี๋ยว
ก็มึงก็ตั้งหลักดีๆที่ลองไม่รู้
อย่า อย่า
ให้กูเก่งก่อนดิ
อย่าให้มันเฉียดลูกเอาเต็ม
เอออ่าตอนนี้อันนี้ดีกว่าอ่า
อันนี้
เอาอย่างนี้
ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวอย่างนี้ ตีให้เต็มที่คิดซะว่าไม่ใช่หัวพ่อของแม่เรา
เอาไม่ได้หัวบิดามารดาก็ได้
เออ
เออไม่ได้อ่าเต็มที่อ่านี่เออ
อ่ะเอาเอา อันนี้
อ่า ขึ้นขึ้นโต๊ะดีกว่ามันจะได้แรงเหวี่ยงมันจะได้นะ
เออขึ้นโต๊ะ
อ่า
อ่าทางนี้ลูกอ่า
ข้างบนเลยข้างบนเลย
เออนี่นี่
อ่าลองลองลอง อ่ะ
ไม่เจ็บเสียงดังเสียงดังให้ผม
อ่าลองลอง
โอ้ย นี่ไอเวน ไอโฮมในห้างมาตดทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกลัวกันขนาดยังไม่ได้ตีกูตดแตกเนี่ย
กูไม่ใช้ไม้ต่อนะ
เฮ้ย
นี่ขนาดยังไม่ได้ตีกูตดแตกเนี่ยถ้าตีกูถ้าตีกูไม่ขี้แตกเลยนะ
จะไปกลัวเอา จะไปกลัวทำไมพี่ก็สอนเด็กเองว่ามันเออมันดังไม่เจ็บ
ตี
จิน จินจิจินะ ชื่อมึงอ่านไงวะ
ชื่ออะไร
จินนะอ๋อน้องจินนะชื่อเล่นชื่ออะไรลูก อ๋อโรงเรียนควยอะไรนะ
บอกว่าให้ ยอว ยอวเฉยๆ
อ๋อ
ยอวอ
อ๋อ
ไปเติมให้เด็กทำไมล่ะ
โรงเรียนยว
เออ
อ่ะ ลองดู ลองเต็มที่เลยเต็มที่เอาแรงสุดแรงอ่ะเรามีแรงเท่าไหร่ใส่เลยเอาที่เยี่ย
ฟังเขาก่อน
คุณนับก่อนดิ ไอ้
เออให้สุดให้สุดกันลูก
ฟังฟังเขานับก่อน
ไอ้จินนะ
เออเออ
กูก็ยังไม่ได้เก่งหัว
เก่งที่เขาเก่งรอไว้ก่อนได้ดี
เอาเก่งรอเอาเต็มที่เลยเออตลกเขาจะตียังไงเขาจะได้รู้น้องๆหนูอย่าทำเป็นเลียนแบบอย่าทำเป็นแบบอย่างนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการดูอ่ะ
ครับ ไม่ต้องพูดก็ได้
เอาลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม แรงอีกหนึ่งสองสาม ตีเป็นจังหวะโบรักสีดำให้อาจารย์นักดนตรี
เออเป็นจังหวะลูกเป็นจังหวะ
อ่าเป็นจังหวะ ลองดูไอ้อ่ะลองดูตีให้น้องดู ตีให้น้องดู ลองดู โอเคอะไรนะครับ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเหรอ แรงขนาดนี้มันยังพี่ก็ยังไม่ได้
ไม่ต้องพี่ต้องตั้งใจดูนะ
พี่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 ต้องยังจะอยู่เด็กมาดูอยู่เมื่อกี้ พี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้พี่ พี่ไม่
อะไร อะไรของมึงเนี่ย
พี่เขาไม่เขาไม่ไม่เห็นเอาอีกทีนึง
พี่เถียงกับพี่เขาอยู่
รอบอ่ะ
อีกรอบนึงพี่เขาไม่เห็นตั้งใจดูพี่
แป้งกี่รอบอ่ะ
รอบรอบพี่อาจารย์
แค่นี้
อันนี้
อะไรอ่ะ ชั้นสาม แล้วถ้าพี่ไม่ลงมาดูล่ะ
เออ
พี่ต้องลงมาดู
ใช่
ตลาดเขาอยู่ข้างล่าง เอาเอาเอา ไม่ได้
เห็นแล้วมั้ง
ไม่ได้สิพี่ต้องลงมา
กูยังไม่เห็นเขาอ้าปากสักเอกเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึงรู้จักใคร มึงรู้จักใครทั้งหนาเนี่ย
เนี่ยน้องน้องดูอยู่ ไออีกทีนี่เอา
อะไรนะพี่ เอาอีกที พี่ต้องตั้งใจดูนะรอบนี้
เออ
เอาหนักๆเลยนะ
อ่า
เอาหนักๆนะรอบนี้นะ
โอเคไหม
นะอีกทีแป้งฝุ่นมายืน
ไป
มึงคุยมึงคุยคนเดียวกูเปล่า
เออ
มึงคุยคนเดียวกูเปล่า
มึงเนี่ยเป้าใหญ่ดี ได้เห็นชัด
มึงคุยคนละคนกับกู
ๆเออ
อ่ะไอ้ตัวเล็กมา
อ่ะมาลูกมา
มาเลย
ประมาณนี้นะประมาณนี้อาจารย์ชัดๆก็ได้นิดนึงเออให้
ประมาณนี้เออ อ่า
อ่ะ
บอกบอกมาหน่อย
ว่า
ดนตรีจบนะ ไอ้หนู พี่ฟังแล้ว โอ้ โอเคโอเคนี่นี่คือการตบมือให้น้องหน่อยฮะ
เอาสุดยอดสุดยอด เก่งเก่ง ให้ หลานเลยครับ
ตบมือให้น้องหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรา ให้ดูว่าเอ้ยการตีการเล่นตลกเนี่ยครับมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดครับมันเสียงดังมันดูอันตรายแต่
ไม่เจ็บเสียงดังเฉย
ใช่
อย่าไปเล่นเองนะลูกอย่าไปตีนะอ่ะเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
น้องเดี๋ยวลงไปมือเปล่าไม่ได้อยู่ชั้นไหนแล้วลูกเดี๋ยวเอารางวัลก่อน
อ่า
อยู่ชั้นไหนแล้วครับ มหนึ่งอ๋ออยู่มหนึ่งโอเคอ่ะเดี๋ยวเอารางวัลนะครับ
อ่า
อ่ะเป็น
ขึ้นมา
ลูกบ้านอาจารย์เอ๋อลูก
ไอเวน
ไอ้คน
อ่ะแบกกลับบ้านไปด้วย
รอไว้ตั้งในงาน
เออจะมีงานต่อ
ทำไมอ่ะ
เขาจะโกงในงาน
เอาเหรอ
อย่าเอาอาจารย์เดิน
เออ
เออเก็บไว้ดิไปหาอย่างอื่นมาสิ
เก็บไว้เก็บไว้ เอาอย่างอื่นไหมเอาไม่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 เอา
เออ
เอายักษ์ลูก
หัวโคกเองแล้ว
ไงวะ
โอ้ย
ขนมขนม
จะแจกมันไง
ยี่เอาอย่างอื่น
เอาอย่างอื่นเอาของในตลาดดีกว่า
เออเออเออเขาตลาดเขาตลาดเพราะว่าน้องๆก็มาหาของกินด้วยเออ
อ่า อ่าของใครวะ อันนี้ของใครอ่ะ
อ่ะมึงไปหยิบ
ของพี่ใช่ไหม
หยิบของใครมาเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนก่อนที่จะมอบขนมอะไรนั้น คือตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนถึงท้ายชั่วโมง
เอาทำไม
มึงไม่ได้รูดซิปนะเนี่ย
เอาแป้ง
ไอเวรเลย
ไม่
แป้งกันอะไรกันนะ
กูชิมมาทั้งหมดยี่สิบล้าน แล้วให้กูชิมอย่างละนิดละหน่อยที่ไม่อิ่ม แล้วเวลานั่งข้างหลังมันแน่น
แน่นแน่นแน่น
ก็ต้องอันนี้ไง
หมดหมด
อ่ะอ่ะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอด
ไม่น่าเชื่อของคนอื่นแท้ๆมึงเอามาแอค
เอาลงนานซะด้วย
เอาไปกินเอาไปกินนะครับแล้วก็เดินเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เดินไปเดินเดินไปจ่ายตังค์ตรงนี้
นี่ ขาย เนี่ย
วีเนอะ
โลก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 
อะไรมึงเรียกลูกทำไมมึงไปได้กับแม่มันแล้วไง ไปเรียกลูก
ไม่ใช่ ที่เรียกลูกเนี่ยเพราะว่ามันยังเด็กอยู่
เออ เอามึงไปเรียกแล้ว
เออ
เรา
ทำไมมึงมึงไปได้กับแม่มึงเหรอ ไอ้
ไม่ใช่
ลูกเนี่ยมันเป็นลูกมึงเหรอ
มันต้องให้เกียรติดิเด็กอายุเล็ก
เออ
ตัวยังเล็กๆอยู่เข้าใจไหมเราโตแล้วเราแก่แล้ว
แล้วไง
เออ
เราเรียกได้
เออ
เออ
ขอโทษลูก
อ่ะมึงก็ได้แม่เขาเหรอ
นี่เป็นไงดี
จะจะถามว่า จากขนมเนี่ยร้านเฮียเกาะ
เออตรงนี้นี่
นะเฮียเกาะนี่
ตรงนี้ใกล้ๆ
นอกจากขนมเนี่ยลูกอยากจะได้อะไรจากพี่แป้งอยู่
เอออยากได้เลย
ได้ตังค์ครับ
พี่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 
แต่เคลียร์เคลียร์หลาน
หลานหลานหลานอยาก
หลานเรียกอยู่ อยากได้อะไรลูก
ได้ตังค์ครับ
ได้ตังค์
เท่าไหร่
พันหนึ่งครับ
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
พอไหม
เออ เออไม่พอ
ไม่พอ พอไหมพันหนึ่ง
ไม่พอ
ไม่กลัวพอไหม
หลานได้เดินซื้อขนมในงานเชิญยิ้ม
เออ
พอเยอะจังไอ้เหี้ยกูเกี่ยวกูยังเอาเอามาให้มึง
ลด ลดได้ไหมลดสักหน่อยนึงกับเออ
ลดลดลด ลดสักหน่อยนึง
อ่ะรถรถ
เก้าร้อย
โอ้โห แม่งลดนิดเดียว
มีให้หลานไหมล่ะ
เออน้ำใจพี่สักนิดนึง
เออนี่แหละคือ
แล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีรายได้อยู่แล้ว
มีเพลงดังทำเพลงดังประสบความ
ถูกต้อง
สำเร็จแล้วตอนนี้
เออ
สแกนอ่ะเอาจากไอ้ คิว อาร์ code มา
มีโทรศัพท์ไหมลูกมีโทรศัพท์ไหม
คิว อาร์ code
มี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 ไหม
มีไหม คิว อาร์ code ไหมไอ้เหี้ยมีอีกไอ้สัส
มีอ่ะ
เด็กสมัยนี้ไม่ทันสมัยจังวะ
เอาเปล่า ให้หลานให้หลานสแกนเอาไปเอาเอาแอมมาเอาโทรศัพท์มาลูก
โทรศัพท์มาโทรศัพท์เออ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ นี่เพราะด้วย
อ่ะสแกนไปสแกนเลยลูกเออ
นี่ ดูดูหลานใช้ ไอโฟน สิบสี่มึงยังวิ่งโง่เลยอ่ะ
อ่ะสแกน
อ่า กันเลย
เอาโทรศัพท์มาพี่แม่โทรศัพท์โทรศัพท์ นี่ชีวิตมึงหาเหี้ยอะไรหนาเนี่ย
โทรศัพท์ไม่มี
เอา
สอง สอง สองร้อยได้ไหมลูก คนละครึ่ง พี่ต้องออกค่าเครื่องบินอีกห้าร้อย สองร้อยเนาะ ถือว่าช่วยกัน
สองร้อยได้ไหม
ถือว่าอาจารย์ขอกันแล้วกัน
อาจารย์ยอดต้องมาขอ ได้นะ
อ่าหลานให้ได้ได้ได้
ได้นะ สองร้อยนะ ไอเพชร ยืมตังค์หน่อย
ตังผม
ยืมสองร้อย
ตังผม ตัง ตังผมอยู่ในรถ
อะไรนะ
ตังในรถ
ไปเอาดิจอดตรงไหนอะ
ไม่เอาแต่คอนโซลมาไม่เอารถมา
อะไรอ่ะ อะไร
เป็นไง ชิง
ขี้โง่
อะไรอ่ะ
ยอมยอมยอม
ตังอยู่ในคอนโซลเออ
ยอมยอม
เออ
น้องก็จะให้สแกนด้วยล่ะ
เอาดีๆ
เออ
ตังอยู่ในโทรศัพท์ผมไม่พกเงินสดอะไรหรอก
อ๋อ
ตังในโทรศัพท์
เออ เอาโทรศัพท์มา
ผม ไม่เอาโทรศัพท์มาเอาแต่เคส
คนเหี้ยเลยพวกตะกี้
ไม่พกโทรศัพท์มาในเพชร
ไอ้สัตว์ไปมึงมาไปรับสายใครเนี่ยไอ้สัตว์
เออ
เอาเอาถือว่า พี่ติดไว้ก่อนสองร้อย เพราะว่าตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อย ปีหนึ่งจะวนมาอีกทีหนึ่ง
อ่ะใช่แล้วต้องมาแน่นอน
มาพบอีกทีหนึ่งหรือไม่อย่างนั้นน้องตามไปที่มหาชัย
ครับ ไวเวน
สมุทรสาคร
สองร้อยเนี่ยนะ
สมุทรสาครสองร้อยหนูไปเอาก็ได้นะที่นั้นเดี๋ยวพี่ไปเจอบอกว่ามาเอาสองร้อยกับพี่แป้งฝุ่น โอเคไหมจับเบอร์เจอกันสองร้อยมาไปนั่งที่
มึงนี่ใช้งานเด็ก ไม่มีอะไรให้เลย
สุดยอดนะฮะเด็ก
ขอบคุณที่แม่คุณด้วยครับผมขอบคุณนะครับ
นิดๆหน่อยๆขอบคุณมากๆกันแล้วกันนะครับนะฮะก็ถือว่าเรามอบความสุขนะฮะนะคำพูดวาจาอะไรแม่หมอไม่สมควรในรายการขอประทานอภัยด้วย
ครับ ครับผม
อยากให้ทุกท่านมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม
ครับ
หลากหลายนะครับหลากหลายศิลปินหลากหลายทีมงานตลกหลากหลายเขาเรียกว่าทั่วฟ้าเมืองไทย
ครับผม
ที่จะมาสลับสับเปลี่ยนตรงนี้
รวมตัวที่นี่เลย
หลากหลายเจนนะครับเราจะเป็นเราอย่างเราเนี่ยในเจนของ
ครับ
Comedian
Comedian
นะ Comedian นะฮะแล้วก็เจนอีกเจนนึงก็จะเป็นแบบรุ่นกล้วยไม้
ครับ กล้วยไม้นี่ระดับตำนานก่อนบ่ายคลายเครียด
ใช่แล้วก็
ก็
นะครับ
ทีมงานของเชิญยิ้มนี่ก็จะนำโดยอาอาถั่วและ
ใช่แล้วอากระรอก
นะฮะ อากระลอก
นะครับบุหลุยชวนชื่นพี่อรชรเชิญยิ้ม
ใช่ นะฮะจะสลับสับเปลี่ยนพี่จักร
พี่จักรบุ๋ม
อ่าใช่ด้วย
บุ๋มด้วย นะฮะสลับสับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกัน
ครับ
มอบความสุขนะฮะแล้วก็มอบความเขาเรียกว่าอิ่มอร่อยให้ทุกๆจังหวัด
ครับผม
นะฮะขอบคุณทางเซ็นทรัลด้วย
อ่า
นะฮะขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แป้งฝุ่นค่ะ
ขอบคุณนะคร
สวัสดีคัรับ
บ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย
พวกเรานะคะก็ต้องขอบคุณมากจริงนะคะสำหรับ CentralChiangmaiAirport ที่มอบพื้นที่ดีให้แบบนี้แล้วก็พวกเราต้องกราบขอบพระคุณร้านค้าทุกร้านเลยที่ร่วมเดินทางมากับพวกเราเชิญยิ้มเชิญอร่อยไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนจังหวัดไหนไปด้วยกันทุกที่
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณมากจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณชาวเชียงใหม่และชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะที่ให้การต้อนรับพวกเราเชิญยิ้มเชิญอร่อยเป็นอย่างดีนะคะและหวังว่าถ้าเรากลับมาอีกจะต้อนรับพวกเราอย่างดีเป็นแบบนี้อีกนะคะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับ CentralChiangmaiAirport นะคะขอบคุณบริษัทคลิกเฮียนะคะขอบคุณรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะช่อง Workpoint แล้วก็บริษัทคอมมูนิไลน์และที่สำคัญขอบคุณทุกคนเลยนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับเชิญยิ้มเชิญอร่อยบายก่อนบ่ายคลายเครียดอร่อยเยอะเลย
ครับ เยี่ยมเลยสวัสดีคร
ขอบคุณครั
ั
บ
บ
ขออนุญาตฝากถึงร้านค้า